เนี่ยชุดเป็นของผู้ใหญ่อะ ยากละ ชุด everyday จะ everyday ยังไงอะชุดไหน สีไหนโหวตค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่อาจจะงงนิดนึงว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทำไมมาโซนเสื้อผ้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะตรงไปที่ของกินต่างๆ แต่เราก็จะมองข้ามโซนเสื้อผ้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้พอรู้สึกว่าเราว่าเราต้องได้อะไรไปบ้าง ซึ่งวันนี้ไบรท์ให้โจทย์พามาสามสามอย่างก็คืออยากได้เลยนะอาชุดไปเที่ยวหนึ่งชุด everyday look หนึ่งแล้วก็มีชุดทำงานทำงานคือทำงานยังไง อันนี้คือชุดก็ทำงานนะ อ๋อสาวออฟฟิศโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองวนก่อนไหมวนรอบหนึ่งว่ายังไง เฮ้ย ความจริงอันเนี้ยมีความตามเทรนด์นะจ๊ะ สีต่างๆ อันนี้จัดจ้านไปสำหรับการทำงานปะอันเนี้ยเหมาะกับการไปปาร์ตี้คริสต์มาสซึ่งเลยมาแล้วหุยมันก็ต้องหาแบบมันต้องดูนานๆก่อนไง เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยใช่แนวที่เราใส่ประจำเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความท้าทายสำหรับเรานิดนึงพูดเลยเนี่ยชุดเป็นของผู้ใหญ่อะ ยากละ สีนี้ได้ สีนี้ได้ ฟูเชีย น่าจะได้ อุ๊ย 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 เหมือนเตรียมมา เจอพอดีเลย เราขอเลือกเป็นแบบ oversize ไหม ได้ไหม ผ่านไหม โอ้ย ฉันก็เก่งอยู่นะ อันนี้ได้ ขอขัดความออฟฟิศหนักๆ ด้วยเสื้อยืด ให้มันดูเป็นสาวออฟฟิศที่ casual ขึ้น แล้วก็ดูแบบดู chill ขึ้น เสื้อยืดแต่อยากได้เสื้อยืดแบบทรงแบบผู้ชายผู้ชายอะสามารถไปส่งผู้ชายได้ไหม ไปได้หรอโอ้ใจดีจังเลย ขอเป็นนี่ไง คือเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามันแบบ genderless เข้าใจไหมคือไม่มีเพศ เพราะฉะนั้นฉันจะใส่อะไรก็ได้เข้าใจไหมคะ ได้ปะ ได้เวอร์แล้วแบบถ้ามีสร้อยสีทองเล็กๆ แบบไม่ตั้งใจใส่เล่นๆ หรือว่าแบบเป็นตุ้มหู เฮ้ยลืมใส่ตุ้มหู ขอใส่ตุ้มหูก่อน อ่ะได้ละ สวยยัง อ่ะต่อค่ะ ได้แล้วหนึ่งชุด หนึ่งลุคต่อไป เราจะไป ชุดอยู่บ้านก่อน ชุด everyday จะ everyday ยังไงอะ เรามาลองไหมกันได้เขาเรียกว่า item เด็ดอะมันมาจากการขุดคุย คุยไหมหรืออะใบว่าเขาได้ไหมให้ความจริงช่วงหนึ่งอะเขาใส่ทรงนี้นะ แบบชอบนะ อยู่บาหลีไปนิดนึงเอ้ยอันนี้ก็สวย เฮ้ย เฮ้ย มีหลายสีมาก สีไหน ต้องเลือกแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย ซ่อนมันซ่อนอยู่คุณพี่ เฮ้ยนี่ก็สวย อันนี้สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินก็สวย ชุด everyday อย่างงนะคะ everyday พาวก็ประมาณนี้นะคะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ก็เป็น Wonderfruit ที่แบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ชุดไหน สีไหน โหวตค่ะ เลือกไม่ได้อะทำไงดี ทุกคนโหวตหกคนตรงนี้ ชมพูเหรอ อันนี้เหรอ ชมพูเหรอทุกคนอ้าโอเคได้ ฉันว่าฉันได้ มีเข็มขัดอะไรให้ mix ไหม หรือปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย สวย เหลือไปเที่ยว ความจริงคือมันมีสีสันเยอะมาก มีน่ารักมากเลยนะ อย่างเงี้ยก็น่ารักนะอ่ะปกติเวลาปกติเขาก็แต่งตัว แล้วแต่วัน แต่ถ้าไปเที่ยวอ่ะพอจะบวกนิดนึงเราจะบวกความเยอะเข้าไป ยิ่งถ้าเที่ยวเมืองนอกนะ fitting เลยนะ พูดเลย อีกประเภทหนึ่งคนที่ฉลาดมากๆในธุรกิจอ่ะเขาจะไม่สนใจเรื่องการแต่งตัวเขารู้สึกว่าเอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่า แต่สำหรับเรา พอเอาเวลาไปคิดเรื่องชุดดีกว่าหุยยากแล้วว่ะเพราะยิ่งเป็นชุดที่บวกแต่ละแต่ละสมมติสมมติประเทศมั้ยหรือเป็นสิงคโปร์สิงคโปร์แต่งตัวเหมือนไทยแต่ต้องบวกบวกบวกเข้าไป แค่สิงคโปร์หุยยาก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 อันนี้อันนี้เหมือนจะดีเห็นแบบหนึ่งน่ารักนะ match ต่อ คือถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบง่ายเกินไปอ่ะเจ้าหญิงเบล ได้ไหมหุยถ้ามีลูกนะจับแต่งตัวอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะต่อต่อทำงานของเราต่อ เที่ยวสิงคโปร์ ไม่ยาก มันมีอะไรยากเกินเกินที่พาวทำไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย สีสวยมากนะจ๊ะอันเนี้ย เธอดูสีสิ ฮะ ได้เปลี่ยนเสื้อ ได้เปลี่ยนเสื้อ เดี๋ยวหากางเกงใหม่ก่อน ไม่ยาก ไม่ยาก มันมีอะไรยากเกินที่พาวทำไม่ได้ อันนี้หากางเกงซื้อจริงก่อน ซื้อต้องซื้อ เราเห็นตัวแบบที่แปลกๆที่จะ match กับตัวนี้ยากมาก เพราะฉะนั้นขอยอมแพ้ตัวนี้ แต่เรายังเป็นธีมเดิมนะไปเที่ยวสิงคโปร์ มันดูเรียบมากเลยดูธรรมดามาก แต่ว่าคิดว่าน่าจะดี ได้ไหม oversize เนี่ย น่ารัก เอาละ ได้ปะไปค่ะ ถึงเวลาที่ต้องไปเปลี่ยนชุดค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะรอดหรือเปล่า ไปค่ะ เห็นหรือเปล่า นี่คือลุคทำงานของพราว อย่างนี้ได้ไหม พร้อมไปประชุม พร้อมไปพบกับลูกค้าเลยนะจ๊ะ ก็ได้งานแน่ๆแหละวันเนี้ย แล้วคือเมื่อกี้ให้น้องคิดแล้วว่าราคาทั้งหมดนี้ สาม ชิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มี blazer มีเสื้อยืด แล้วก็มีกางเกง เฮ้ย ต่อ เราไปดูกันค่ะ ชุดต่อไปก็คือชุด everyday look เที่ยวเล่นในเมืองต่างๆ ซึ่งพอเลือกมาแล้วสีสันอ่อนๆ คนชอบสีอ่อน เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เฮ้ย หมุนหมุนโชว์หน่อย หมุนโชว์ มันพลิ้วสบาย ใส่นอนก็ยังได้ ใส่เที่ยวก็ยิ่งดี เฮ้ย มันใส่สบายมาก อยากซื้อกลับบ้านร้อยเก้าเก้าเท่านั้น ต่อไปค่ะ ชุดไปเที่ยวเอางี้ชุดไปเที่ยวคือมันคือชุดไปเที่ยวสิงคโปร์ อากาศเหมือนบ้านเรา ชุดไปเที่ยวสิงคโปร์ โอเค ไปค่ะ ลองค่ะ เป็นไงบ้าง ชุดสุดท้าย ชุดไปเที่ยว ถ่ายรูปคู่กับเมอร์ไลออน เออ เป็นไงบ้าง ลุคนี้เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท เฮ้ย ถูกมาก ถูกแบบไม่ไหวแล้วจ้า แต่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ ต่างๆ สามารถมาจ้างได้ เราสามารถลอง mix and match ชุดชุดต่างๆ ได้ มันถูกและดีจริงๆ ของถูกและดีมีจริงจ้า จบแล้วค่ะสามลุคในวันนี้เป็นไงบ้าง คอมเมนต์มาได้นะ ชอบไม่ชอบบอกได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากให้พาไป mix and match ที่ไหนอีก อาจจะแบบคิดว่าที่เนี่ยพาเอาไม่อยู่หรอกพาทำไม่ได้หรอกพาแต่งไม่ได้หรอก บอกมาจ้ะฉันสู้พูดเลยขอบคุณ Tesco Lotus มากนะคะ ที่ทำให้เราได้มาเดินเปลี่ยนชุดกันสนุกสนานสุดๆ ใครดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เอ้ยเผื่อเป็นไอเดียให้หลาย ๆ คนอะไรเงี้ยโอ้ยพูดเยอะมากเลย คอแห้ง บายค่ะ